ครับสวัสดีครับผมฟลุ๊กไบช็อปนะครับผม วันนี้จะมารีวิวท้ายสั้นนะครับผมตัว พรีเมียมนะครับผมที่ว่าเราได้ขายลงไป มาดูของเดิมๆกันเลยครับ นี่เป็นของเดิมๆนะครับรุ่นก่อนครับผมซึ่งมีเคสแบบ เมื่อก่อนจะเป็นแบบเอ้ยพี่ทำไมมันหักง่ายครับผม ตอนนี้หมดปัญหานะครับผม มีตัวพรีเมียมครับผมนี่ ตัวนี้แข็งแรงแน่นอนครับผม เหล็กหนา 2.5 นะครับผม เคลือบสียังดีไม่เป็นสนิมครับผมไม่ก่อนนะ อุปกรณ์ครับอุปกรณ์ของเดิมๆรุ่นก่อน จะมีน็อตมาแค่2ตัวนะครับผมนี่2ตัว ซึ่งบางคนบอกพี่ option มันไม่เต็มครับมันไม่สุด เจอตัวนี้ครับผม ระดับพรีเมียมกันเลย ครับผมไฟ2ป้ายครับมีครบครับน็อต1ชุดครับ ตัวนี้มี2แบบนะครับผมมีแบบไม่มีทับทิมแล้วก็แบบมีทับทิมนะครับผม จะมาดูเลยตัวนี้เป็นทรง robot นะครับ ครับผมงานหนาแน่นอนครับแข็งแรงแน่นอน ครับผม ตัวนี้ทรงนินจาครับผมฮิตมากครับในช่วงนี้ครับผมขายดีตลอดเลย ครับผม ตัวนี้สามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะครับผม M/R15 CBR นะครับผมนินจา Z300 Z250 ใส่ได้หมดนะครับ มาดูที่ ตัวที่ว่ามี ไฟทับทิมนะครับผมจะเป็นชุดอย่างนี้เลยอุปกรณ์ก็เหมือนเดิมครับครบครับครบ ตัวนี้จะพิเศษตรงที่ไฟ ทับทิมครับผมตัวนี้จะ ติดแล้วก็จะช่วยสะท้อนแสงนะครับเวลากลางค่ำคืนนะครับผม เวลาขับกลางคืนสะท้อนแสงได้ดีเลย ครับผมสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับผมทักเฟซ add ไลน์นะครับผม <coughs> ตัว นี้นะครับผมไม่มีทับทิมครับราคาอยู่ที่850 บาทนะครับผม แล้วก็ตัวที่มีทับทิมตัวนี้950ครับผม EMS 100 บาทครับผม ครับขอบคุณครับ